สวัสดีค่ะทุกคนกิ๊กอินเมกานะคะ แล้วก็
ไทเลอร์ครับผม
วันนี้กิ๊กกับไทเลอร์พาทุกคนมาทานอาหารไทย ที่ร้านอาหารไทยในอเมริกาใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่มาถ่ายคลิปเนี่ยก็เพราะว่าร้านนี้ไม่ใช่แค่ร้านอาหารไทยธรรมดานะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่มีประวัติค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นที่แรกที่กิ๊กได้ทำงานที่อเมริกานะคะ ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นร้านอาหารไทยที่คนลาวเป็นเจ้าของค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่าอาหารไทยที่นี่เนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แหมพ่อหนุ่มหนวดงาม ร้านมีชื่อว่าผัดไทยเฮาส์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแน่นอนวันนี้เราจะต้องสั่งผัดไทยนะคะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า How are you? Good. Are you
อ๋อ
doing YouTubing, right?
YouTubing today.
Yeah. So เป็นยังไง
สบายดี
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 ไปทำไม่ได้ทำไอ้ truck เนาะ
ทำทำด้วย
หรือว่ามีร้านแล้ว
กัน your niece
เหมือนกัน
กับ
My niece.
เจสสิก้า
Yeah.
Jessica
Yeah, good. Yeah.
ใช่
ใช่ โอเค Really good, really good. Start very young, very good. Me, I'm almost retired. I no, really. Okay, let me go get your sticky rice. Nice to see you.
Nice to see you.
จานแรกมาแล้วนะคะทุกคน What is this called, baby? อันนี้อะไรคะ
Thai hot wing.
Thai hot wing. How is it?
It's good. I like that sauce. It's like a spicy orange chicken. Like they took like a Chinese sauce and made it Thai spicy. Let's try the sauce.
ไม่เหมือนน้ำจิ้มไก่นะคะ เหมือนเป็นผัดเปรี้ยวหวานอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอ๋อร้อน Orange chicken แต่ว่าเหมือนแบบกินกับข้าวจะดีกว่านี้ และนี่ก็คือผัดไทยนะคะ ทุกคนที่สั่งไปเมื่อกี้ แล้วก็ปีกไก่ไทเลอร์ชอบมาก ลาบนะคะ ดูดีหน้าตาดีมาก แล้วก็อันนี้เป็น seafood volcano นะคะ ก็คือเป็นทะเลนั่นเอง ผัดน่าจะเป็นผัดฉ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน มากับข้าวด้วย มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งข้าวสวยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมทีละอย่างกันเลยดีกว่านะคะ
That looks good.
Very good. Very good, very authentic.
Now you gotta try the ลาบ
Let me try <laughs> one more time. <laughs> Just one more bite. Big bite. This one next. You order like spicy, very, very spicy. So
เผ็ดเผ็ดไหม Ooh,
เผ็ดจริง เผ็ดมาก มาดูไทเลอร์จะกินได้ไหม This is really spicy.
good.
Okay, this one. I love this dish a lot. เป็นผัดฉ่าทะเลนะคะทุกคนประมาณ Very good. Feeling it?
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดอะไร
อร่อยไหม
อร่อยมากมาก That's very tasty. They put a lot of crushed rice. I like it. That's so good.
Yummy?
Yeah, that's really flavorful. This is so spicy.
Yeah. Don't you dare order that spicy again. Pad Thai? Pad Thai will calm you down. ผัดไทยอร่อยมากนะคะทุกคนสมชื่อร้านมากๆ อร่อยแบบไทยแท้นะคะทุกคน เขาใช้เส้นเส้นเล็กๆแบบนี้กิ๊กชอบมากค่ะ
That's good.
เผ็ดเผ็ด จุดจบของคนเก่งนะคะ สั่งลาบเผ็ดๆ10 ดาวเป็นยังไงบ้าง กินไม่หมดนะคะ หันมาบอกกิ๊กว่า เราเอากลับบ้านไปแล้วเธอทำให้มันไม่เผ็ดได้ไหมนางบอกงี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะให้เยอะ ผัดไทยเนี่ยกิ๊กกินไปแล้วนะคะ ทุกคนยังเหมือนเหลืออีก กินได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ <laughs> ห่อกลับไปทานต่อที่บ้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เนาะกิ๊กพาทุกคนไปทานข้าวที่ร้านผัดไทยเฮาส์นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่กิ๊กเคยทำงานเนาะวันนี้ก็ดีใจที่ได้พาทุกคนมาดูเนาะเป็นร้านอาหารร้านแรกนะคะ ที่สอนประสบการณ์ชีวิตของกิ๊กเลยตั้งแต่มาถึงอเมริกานะคะ แล้วก็น่าจะเป็นร้านเดียวเลยที่กิ๊กได้ทำที่นี่นะคะ ย้อนกลับไปประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะทุกคนกิ๊กบินมาถึงที่อเมริกา แล้วก็ไม่รู้จักใครเลยนอกจากไทเลอร์นะคะ อยู่ไปสักพักหนึ่งนะคะ ยังไม่มีงานทำก็รู้สึกเหงา แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่ทำให้กิ๊กมีความสุขเลยก็คือเวลาที่ไทเลอร์กลับบ้านกลับมาจากงานนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยกิ๊กก็จะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้าน กิ๊กก็เลยคิดหาวิธีที่จะออกไปหางานทำนะคะ อีกข้อหนึ่งเลยก็คืออยากจะช่วยแบ่งเบาไทเลอร์ด้วยนะคะ ไทเลอร์ทำงานคนเดียวเนาะ กิ๊กก็เลยปั่นจักรยานไปที่ร้านผัดไทยเฮาส์นะคะ เป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ไปสมัครงานค่ะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยเขาจ้างกิ๊กในราคา 8 เหรียญกับอีก 50 เซนต์นะคะ ต่อชั่วโมง และกิ๊กก็รู้สึกดีใจมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แพงที่สุดแล้วในชีวิตเท่าที่เคยได้มานะคะ เป็น rate เริ่มต้นนะคะ กิ๊กก็มีหน้าที่หั่นผัก แล้วก็เตรียมของอยู่ในครัว ไม่ได้ออกไปเสิร์ฟข้างนอก ไม่ได้ไปเจอกับลูกค้านะคะ ทุกคน มาถึงปุ๊บก็เตรียมของอยู่กับแม่ๆป้าๆที่อยู่หลังร้าน ความคิดกิ๊กตอนที่กิ๊กไปครั้งแรกเนี่ยกิ๊กคิดว่ากิ๊กจะต้องหาเพื่อนให้ได้เยอะๆ กิ๊กจะเป็นกุ๊กนะคะ กิ๊กจะทำครัว กิ๊กจะทำอาหาร แต่พอไปจริง ๆ แล้วมันไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะทุกคน ไปถึงวันแรกโอ้โห เสียงหม้อ เสียงกระทะ เสียงตะโกนนะคะ มันแบบยุ่งยากมาก มันเหมือนมีสงครามเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจริงจังมากทุกคน ตำแหน่งของกิ๊กเนี่ยก็คือทำหลายอย่างนะคะ เป็นลูกไม้ลูกมือทำเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นปกติ มีบ้างโดนดุโดนด่าโดนว่านะคะทำงานอยู่ในครัวเนี่ย3 เดือน คุ้มเลยนะคะ ประสบการณ์ของกิ๊กคุ้มเลย เพราะว่าหลังจาก 3 เดือนที่ทำงานที่นี่เนี่ยก็มาทำงานของตัวเองนะคะ ใช้ประสบการณ์จากในครัวมาช่วยได้เยอะนะคะ อย่างเช่นการเลือกซื้อของนะคะ เลือกซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยกิ๊กก็ไม่ต้องคิดแล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อแบรนด์ไหน เพราะว่าการทำงานในครัวเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีดประเภทไหนดีอุปกรณ์อะไรดีนะคะ เพราะว่าเขาเปิดร้านมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเลือกมาให้แล้ว เขาได้ลองมาหลายแบรนด์แล้วนะคะ กิ๊กก็ก๊อปปี้มาทั้งชุดเลยค่ะทุกคน อันนี้พูดความจริงนะคะ ตอนนั้นขยันตั้งใจอยากจะไปทำงานนะคะ ฝนตกหิมะตกไม่กลัวปั่นจักรยานไปทำงานคนเดียวนะคะ สบายมาก เพราะว่าไม่เคยทำงานได้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ แทนที่กิ๊กจะได้เพื่อนเหมือนที่กิ๊กตั้งใจเอาไว้นะคะ เพราะว่ากิ๊กอยากจะได้เพื่อนมากๆ แต่สุดท้ายกลับได้ญาติผู้ใหญ่มาแทน เพราะว่ากิ๊กไปทำงานอยู่ที่ครัวนะคะ ไม่มีคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับกิ๊กเลย ก็มีแต่รุ่นคุณแม่คุณป้าคุณยายไปเลยนะคะ เขาก็มาช่วยสอนช่วยอบรมนะคะ ก็นอกจากจะมีการดุด่าว่ากล่าวตักเตือนแล้วเนี่ยเขาก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราได้อยู่ที่บ้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเป็นคนลาวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้สื่อสารเนี่ยเป็นภาษาลาว ภาษาอีสานนะคะกิ๊กเนี่ยเป็นคนอีสานอยู่แล้วนะคะพอได้พูดสื่อสารภาษาลาวก็รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะข้อดีของกิ๊กเลยก็คือกิ๊กเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ กิ๊กรู้ว่าการโดนว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะการทำงานในครัวนะคะ การทำงานในครัวที่อเมริกาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลย แต่ว่ากิ๊กไม่ได้มาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้คนทางบ้านที่สนใจจะมาทำงาน หรือว่ากำลังทำงานที่อเมริกาในครัวนะคะ รู้สึกกลัวหรืออะไร เพราะว่ากิ๊กเองก็มีประสบการณ์เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน กิ๊กคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ ตอนนี้กิ๊กก็มาทำธุรกิจของตัวเอง ใช้ประสบการณ์ที่แม่ๆป้าๆเขาสอนมานะคะ เขาสอนมาเขาตักเตือนมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้นอกจากอาหารจะอร่อยมากๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยได้กลับไปที่ทำงานเก่านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ